พระพุทธองค์ท่านทรงสอนว่าสิ่งที่ทุกโลกมนุษย์เรานี้ หน่วยนามันมีอยู่เพียงสองอย่างมนุษย์ควรเลือกให้ถูกทาง เราจะใจสิ่งถูกแบบอย่างไหน อันว่าถูกที่หนึ่งเราเรียกว่าความถูกต้อง ถูกที่สองนั้นเรียกว่าความถูกใจเมื่อทำอะไรต้องรู้คิด พิจารณา อันว่าความถูกใจมนุษย์ในก็ชอบทำ แต่สิ่งนี้มันน้อมนำหลังจากเมื่อเราทำแล้วมัก มีปัญหา อันว่าความถูกต้องคือถูกตามหลักธรรม ขององค์พระสัมมามันมีค่าเราควรคิด หน่วยหน้านำมาใช้ กับชีวิตคน อตีนายแก้วกับนายทอง นี่ตั้งสองนาย มาบอกว่ามีสบายใจ ที่นายแก้วกับนายตองตั้งสองนาย มาบอกว่ามีสบายใจปัญหามันมีมาอย่างไร ในบอกกล่าวเล่าเหตุผล อันนี้ลูกนายทองนายแก้ว วันนี้วันเสาร์ก็ได้เข้ามาในสำนักวัดเชียงรากกันในยามเช้า แล้วมาบอกว่ามีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน มันก็ธรรมดาลูกนะคนเรา พระองค์ท่านสอนไว้แล้วว่านานาจิตตัง คนเราจิตใจมันไม่เหมือนกัน ก็มีปัญหาขัดแย้งกันขึ้นมา เราว่าข้อสรุปกันได้ลูกอยู่คนเดียวก็มีปัญหา กินข้าวกับไรทำไรไปไหน เราถามตัวเองในปัญหาเราว่าข้อยุติให้ตัวเองได้ ในครอบครัวพวกเมียก็บางทีมีปัญหาพวกจะกินเปรี้ยวเมียจะกินหวาน อ่านั่นเรื่องอาหารการกิน เราก็ข้อยุติกันได้ชาติบ้านเมืองก็ก็มีปัญหา ความคิดเห็นแต่ละคนมันไม่เหมือน แต่เราหาข้อยุติกันได้ลูก ถ้าให้พอมารวมพิจารณาตัดสินปัญหาที่ยังไม่รู้นะว่านายแก้วนายทอง มีความคิดขัดแย้งกันเรื่องไร แต่พอต้องอาศัยหลักของธรรมะตามที่พระพุทธองค์ตรัสสอน นายแก้วนายทองฟังให้เข้าใจแต่กันลูก ไอ้สิ่งที่ทุกโลกมนุษย์เรานี่มันมีอยู่สองอย่างนี่ลูก หนึ่งคือความถูกต้องสองคือความถูกใจอันนี้ ไอ้คำว่าถูกต้องคือถูกตามหลักธรรมะถูกตามกฎหมาย ถูกตามประเพณีวัฒนธรรม ปฏิบัติแล้วเกิดผลดีต่อผู้ปฏิบัติและผู้อื่น นั่นเรียกว่าถูกต้องลูก อันที่สองเราเรียกว่าถูกใจนายทองนายแก้ว คำว่าถูกใจคือถูกใจคนทำ คนอื่นนี่ปั่นเปลือรู้ไหมแต่คนทำเขาร้อยแล้วก็บายใจแล้ว นี่เรียกว่าความทุกข์ใจกันนี่ซึ่งตรงนี้ลูกมักจะมา ขัดแย้งกันระความทุกข์ใจกับความทุกข์ต้อง ถ้านายทองเข้าใจนายแก้วเข้าใจเรื่องนี้ปัญหาก็ยุติ ในในเหล่าแรกที่ลูกว่าปัญหาของเธอทั้งสองเป็นแบบไหน ครับอาจารย์ครับมัน ผมคนลุกคนพองเลยอาจารย์ท่านพูดสรุปในเนื้อหาสาระนะความ ถูกต้องถูกใจกับ คนอื่นผมกราบนมัสการท่านอาจารย์ก่อนครับนะ แม่แก้วคนเข้าใจพูดสรุปมาไว้ไง แต่เราอีปล้ำตัวไรใครทุกตองใครทุกใจใครเดินตรงไหนกันต่อเดียวกัน รู้กันแล้ว เราอีมาหนังเหลือก ว่าตัวเม็ดไหนมันดีเม็ดไหนมันหลีบมันเหลือกไม่ได้อาจารย์เมื่อนำ เราใช้วึมลงตัวขรึงโคมลงในน้ำจะเห็นเลยว่าไอ้เม็ดที่ทุกตองมันจม ไอ้เม็ดที่ทุกใจมันลอยพรมหลีบ เออนายทองเข้าใจพูดเหมือนกันหรือที่จดไว้มั้งก็ได้กับไม่ตองให้หรือ ไม่ทันได้ตีให้หรือที่จดเข้าได้แล้วล่ะ เรื่องมันเป็นมาปันปลื้อนายทองผมเข้าใจกับเตอาจารย์พูดผมเข้าใจ ว่าความทุกข์ตองมันคืออะไรความทุกข์ใจมันคืออะไรอ๋อถ้าเข้าใจก็ดีลูก อาจารย์ครับผมขออนุญาตสักนิดนึงครับนะเอ่อจะ แสดงความ เอ่อเข้าใจของผมว่าตรงกับที่อาจารย์นี่พูดหรือเปล่าว่าทุกข์ตองมันคืออะไร ทุกข์ใจมันคืออะไรเออดีลูกว่ามาที่ลูกในทอง ไอ้คำว่าทุกข์ตองนี่คือทุกข์ตามหลักกฎหมายทุกข์หลักธรรมะประเพณีวัฒนธรรมอ่าเด็กๆรู้จักเคารพผู้หลักผู้ใหญ่ อ่านั่นคือความทุกข์ตอง อ่าคนเรามีความรักห่วงใยผูกพันช่วยเหลือเกื้อกูลอ่านี่คือความทุกข์ตองใหญ่ยัน ใช่ลูกกับผม ไอ้คำว่าทุกข์ใจคือเราได้ได้งอก แต่คนอื่นไม่รู้นั่นแต่ว่าเราร้อยแล้วยกตัวอย่างว่ากินข้าวกินปลานี่ก็ ก็มีจอนกลาง มารยาทในการรับประทานใจจอนกลางตักอาหารมาใส่จานเรา เราเพื่อนกินอยู่กัน แต่เกิดความทุกข์ใจขึ้นเราขี้คลานไปเอาจอนกลางเอาจอนเราแต่กินจนตักบึ้มลงไป ข้าวติดไปมั่งน้ำลายติดลงไปก็ไม่เกี่ยว ช่วยโดกต้มขึ้นมากรดกรดเซ็ตกรดในเม็ดใส่ลบลงในถ้วยก่อยกรดด้วยเรา เผื่อนี่เป็นแบบหรือไม่รู้แต่เราคนกินเราทุกข์ใจแล้วได้แดงอกแล้ว พันนั้นไหมอาจารย์ เออนายต้องนี่พูดก้าวประเด็นทุกเรื่องเลยนี่ครับไม่ต้องจดจะได้จำจำไว้ก็ได้อืมป่ะ แล้วเรื่องราวไอ้ไรที่ว่าอาจารย์ช่วยแก้ปัญหากัน โอ้อาจารย์ครับแต่ใจติดอยู่ที่คำว่าผมขออนุญาตย้อนหลังแต่เรียกว่ากล้วยไทยก็แตกมันเรียกว่ารถ คือผมมีหลังอาจารย์รู้ว่าผมเป็นผู้ทรงคุณวุฒิของตำบลบ้านเชียงรากครับโอ้นายทองนี่ครับ แก้วก็เป็นผู้ทรงคุณวุฒิอาจารย์ คราวนี้ในที่ประชุม หมอปาราณาตีผมกับแก้วนี่เป็นฝ่าย ดูแล วัฒนธรรมของหมู่บ้านตำบลเชียงราก โอ้ก็ดีเลยลูก วัฒนาแปลว่าเพิ่มขึ้น ธรรมะแปลว่าจริงแต่ดีก็เธอช่วยทำให้จริงแต่ดีมันเพิ่มขึ้นมึงเลยมึงเลย เลยอาจารย์แกแปลว่าวัฒนธรรมคือของดีให้เพิ่มขึ้นมึงเข้าใจไหม ดีไม่เลยเลย ของทุกอย่างครับอาจารย์ครับเยาวชนเป็นอนาคตของชาติเด็กคนไหนเก่งกีฬาผมส่งเสริม จัดเรื่องกีฬาให้ เก่งในด้านการนักมัดมวยเก่งในการ เรื่องการกีฬาหรือกรีฑานี่เด็กไปประกวดร้องเพลงผมให้ซิบแก้วให้ซ้ำผมมีทองให้อาจารย์ฟังเอาความหมายและเพลงที่แก้วให้ซิบผมให้ซ้ำอาจารย์ฟังแต่ว่าตัวไอ้กวนให้เคย เออนะนายแก้วนะเราได้ก็หยุดตีกันลูกเพราะเธอเป็นผู้ทรงคุณวุฒิที่พี่น้องก็ไว้ใจเชื่อใจว่ามีความรู้ครับผม ไอ้ผมมันได้แล้วอาจารย์ไอ้ตองก็ปลอมนะ อาจารย์ครับเพลงที่ผมให้ทิปกันแน่นมีเด็กคนหนึ่งขึ้นไปร้องเพลงชื่อเพลงว่าสวรรค์ชาวนา สวรรค์ชาวนาชาวนาเนี่ยอาจารย์เออคนเรายังรถตัวรอยกันปันกันไม่ใจแกงกินได้รถตัว เครื่องบินมึงบินไปเลยไปในอากาศไปไหนไปแต่ต้มจุ่มกินไม่ได้โจโลกึกไม่ได้ฮะ ใครแกงแกไหนแกงไปรถแกงกึ่งแกงไปทำไมเจ้าชวนยางไม่เอากี่ยางปลอกไปตำโลพอมึงช่วยรุ่นหนึ่ง มันเป็นจากการเกษตรของเราตั้งเพ ขอเพลงสวรรค์ชาวนาขอดนตรีหน่อยครับพ่อมารักต่อหน่อยอัน ให้อาจารย์ฟังเออว่ามาลูกครับผม ว่า เพลงนี้เรามอบให้เกษตรกรทุกท่าน หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน โลกมีกินประหยัดเหงื่อแรงงานของท่าน ขอให้ท่านจงเจริญ ตื่นเถิดสามวัยดวงใจของพี่ รุ่งสางสว่างแล้วนี่ ตื่นเถิดคนดี อย่ามัวนิทรา พี่แบกกันไทย ไล่ควายไปสู่ท้องนา น้องจงหุงข้าวคอยท่า กลับมาแล้วจะได้กิน อาจารย์ครับนั่นคือตอนแรกของเพลงที่มันหวานและมันให้เนื้อหาสาระทุกประการแต่ผมให้สิบคะแนน มึงให้ก็ซ้ำปรื้อนี่อ๋ออย่าหลากหลอดิ มึงแหละเนื้อหาสาระความหมายของบทเพลงควรจะให้ก็สิบ ผัวเอื้อมไปคิดเมียว่าตื่นเติดสามวัยสามวัยแปลว่าที่รัก ตื่นเติดสามวัยดวงใจของผีตื่นนี่คือดวงใจที่รักของผีรุ่งสร้างระว่างแล้วนี่ตื่นเติดคนดีอย่ามัวนิทรา ยกขึ้นนะน้อง นี่นะมันโซล่าลินซาแบดเลยน้องยกขึ้นนะ ผีแบกกันไทยลายควายไปสู้ตองหน้าเราตำหน้ากินนี่ดีว่า ห้อมมะลิ สามสิบห้าบาทไม่ลดไม่หลาไม่ลงเลย มึงกินแหละดิข้าวเล็บนกเล็บนกถ้ากินข้าวเล็บนกติดสมบูรณ์ต้องกินเมืองลุง อย่าไปกินเล็บนกเมืองตรัง เพื่อเล็บนกเดี๋ยวไปจากลุงนี่แล้วไปตรังบอกป้านเขาบอกป้าไม่รู้นกไหนต้องนกไหนมาผลกันกินไม่รู้กี่นกแล้ว เอาเลยบนเขานกมันมา ไอ้เล็บนกที่อยู่เมืองลุงเล็บมันบริสุทธิ์ของเมืองลุงคือเล็บเตะแดงแปลบน่ากินพอไปประนูดำมังเรื่องมัง เล็บนกมังเล็บนกอุ้งกันจนหม้อกว่าเพื่อไอ้เร็วข้าวยังไม่พองที่ ผีแบกกันไต้ลายควายไปสู้ตองหน้าไม่ใจไปเอิญไม่ใจไปองอาหารลายควายนั้นต้องไปสู้ตองหน้าน้องจงอุ้งข้าวก้อยตาก้อยนะไม่ใช่อุ้งแล้วกินคอนอุ้งแล้วก้อย วังโยได้ วังแล้วกินมั่งเลยมึกเลยเจอมั่งอย่าแต่แต่มึกไม่เจออ๋อ น้องจงอุ้งข้าวก้อยตาก้อยนี่ทิพกันแน่นะพ่อแม่ต้องลูกไปเรียนหนังสือก้อยความสำเร็จของลูกอ่า พอลูกประสบความสำเร็จเงี้ยไหมลูกหลานประสบความสำเร็จเป็นตีปากภูมิใจของพ่อแม่ คำว่าก้อยคนเล่นฝ่ายตองก้อยเหี่ยวเปิ้นปล่อยเหี่ยวเปิ้นขึ้นเป็นชัยชนะ พวกไปตามานเมียก้อยพวกครับ น้องจงอุ้งข้าวก้อยตา ฮะ ผีกลับมาเลยจะได้กินกินปลอมกินปลอมพวกปลอมเมียแกเออมันได้เด็กออกเอ้ยกูเมียได้จอนมาตวงใกล้เต็มพุงปะ แกงจอมตอดปักบุงใกล้ประจอนแกกาไก่กาคืบคิดว่าจอนมันตึก พอแกงก็ตึงมากินเล็บก้องใกล้ปลาพอจุกมันลอยเลยมันลอยตึงเมียจ้ากลัวว่าไม่เข้าน้ำแกงกับใกล้ไม่เข้าน้ำมันมันไม่ร้อยเลย ใกล้มันต้องโกกับน้ำเอาว่า ชีใกล้ไอ้จมน้ำอยู่ ใกล้จอนั้นเออพอกูมาตักติดมาเลยในตัวจีละตัวแรกมาใกล้ ดำพึด ไก่จอนไรดำโอ้ตอรอดิบอ่ะ พอมันตึงกูกับมั่งเหนื่อยตักก็ไก่จอนนั่นกินเล่นเมียเล่สุดลูกตาเลยกว่าจ้ากูก็เห็นแก่ตัวเราพวกเมียต้องแบ่งปันใช่ไหมอาจารย์นั่นแหละลูกกับผม พวกติดคว้าเมียติดสายต้องเดินเลยกันกูก็เลยเอาไก่นั้นเอาล็อกกูจักไก่ออกติดกูมเข้าไป แต่แล้วเมียแรกกับกูปอนให้เมียไก่ปอนเมียทำตายไม่เอาแล้วแต่กูยัดเข้าไป ไก่จอนเออยัดเข้าไปมันก็อมไก่แต่นึกขึ้นได้ว่ากูเหนื่อยกูจะเอาไก่มันเอาลบออกลบกูยัดกันแล้ว มันก็ออกลบกูยัดก่อยเอาเอาเรื่องเงินหลานตลกกับพ่อม แล้วตกลงไข่นั้นได้ผู้ใดบอกต้อง เมียไม่กินอยู่ไอ้กู <laughs> ผมไม่ทิปกันแน่นกับแกให้ซ้ำกันนี่เพลงที่แกให้ทิปเป็นเพลงไรท่าไรอาจารย์ ผู้ชายคนหนึ่งปอบผู้หญิงคนหนึ่งแล้วก็ก้าวไปเกี่ยวปาราชีผู้หญิงทำใจรักปล่อยไปแต่งงานธรรมชาติเป็นอุปสรรคก็จบลงล็อกๆนี่เพลงเลยโจ้นี่สิบคะแนนโอ้ปั่นเปลือลูก พี่ต่อให้กว้างสักนิดนะแต่ว่า มึงมึงกิดแหลกกันมึงไงก็ปลือ มาเจอหน้าเธอไอ้ฉันก็หลงรักเธอ ทำแบบนั้นเลย ยามเมื่อเจอไอ้ฉันก็หลงรักเธอ ยามเมื่อเจอรักเธอจนหมดหัวใจ ตาตบตา แทบจะบ้าตายเป็นไปได้ไง ฝ่าเตือนนี่ว่า ทิพกันนั่นหรือ มันทิพกันนั่นบรึ กายไหนแก้วไอ้พ้นไม่มีตั้งไงอาจารย์ก้นโบมันโบ ไม่ใช่พึ่งโบโบมันตั้งแต่พร้อมไอ้ทองอยากขึ้นยิงบนที่ เออกะกวางเหตุผลกันเลยลูกไม่จริงผมผมไม่ผมไม่โดนกับกดโบ อ่ามึงต่อยแต่ตรงไอ้นอโบขึ้นกันรักนอที่ จ้ากูแล้วว่ายังแต่นอปัญญาตั้งบิงแล้วไป อาจารย์กับผมก็โทษแล้วไม่รู้เสียเวลาอาจารย์ไม่ต้องมันตะปอพูดกันแล้วในอ่านน้อยก็ตามได้ตะปอช่วยไม่ก็แล้วไม่บนกลุ่มมอโรราจำว่าง แรกแต่มันคนเดียวนี้ ผมมันพิษอาจารย์เนอะผมยอมรับว่าผมพิษแต่เบื้องต้น พิษเรื่องไรอะลูกเตมาลงเป็นผู้ตรงคุณวุฒิรวมกับทอง ทองนี้ก็กลัวกันต่างบ้านเชียงรากอาจารย์เนอะ กลัวเพลือลูกมันโรตุกจิ้งโรดินโรฟ้าโรลมโรไฟโรเลือดไตรัดโรเลือดเดลีนิวโรเลือดคมจัดลึก โอ้ยไอ้ไรแต่ตองนี้ไม่รู้แล้วโอ้เตี้ยงเตี้ยงก็เป็นเอ็น อันตอนก็แข่งขันกีฬาโอลิมปิก คารวะสนับสนุนให้เด็กได้อัดกีฬาเล่นบอลต้องยกมือกันในเตประชุมคัดค้านว่าอย่าให้เด็กเล่นบอล เพื่อลูกอันตรายต้องว่า อันตรายเพื่อในทอง คือมันไม่เข้าใจเนี่ยอาจารย์เตประชุมมันโบนี่ผมบอกว่าอย่าเล่นแต่บอลอันตรายลูกผมเล่นบอลไปนอนโรงมองสามคืน พันเพื่อลูกกั้นไงอาจารย์กั้นแม้แต่ตัวนี้กั้นนี่ เมื่อว่ายางมันเป็นพิษมันคนหลาบอลกันหรอแต่มึงแรงกัน ไอ้ลูกมึงเล่นบอลตาดิมคลอง นี่ยังบอลเลย อันนี้ก็แล่งบอลกลมๆไอ้นั่นอ้วมันเลยอืมอันนี้ นั่นแหละอาจารย์แหละแล่งกับมันจ้ะ แล้วเมียไอ้ต้องรู้อาจารย์เออรู้ตุกเรื่องไงได้แต่เมียต้องไม่รู้จริงไม่จริงเรื่องเปื่อนอุ้ยแกงรู้ดินรู้ป่ารู้ลมรู้กล้วยสิ่งเดียวแต่เมียไอ้ต้องไม่รู้เพื่อลูกชาติแม้แต่เรื่องมันรู้มายิ้มบันผมยก นั่นเมียไอ้ต้อง ว่าเจ้าเดียดหลูก็หนังในร้านนมจีนเนี่ยเออคนนั้นเออเจ้าหาแจ้นู่ลำก็ปริ้นกันแล้วล่ะเออก็รักกันเยอะแล้วคนแล้วฮอกบังจริงมั่งโลกกล้านก้าวแต่รันนมจีนเมียไอ้ตองว่างยืดแรงเหลืองเปื่อนโอ้มาลูกมู่รับเรือน มันน่าแล่เดียดเอาลูกมู่ลูกเองนอนกับมู่คืนนึงเออท่านประธานครับผมขอประท้วงครับ ขอประท้วงนะครับท่านประธานที่เคารพให้เพื่อนสมาชิกพูดอยู่ในประเด็นนะครับ เราพูดกันเรื่องการประกวดร้องเพลงมันไม่เกี่ยวกับเมียผมอุ้มลูกหมูขอประท้วงครับท่านประธานท่านประธานครับขอประท้วงครับ ขอประท้วงครับท่านประธานที่เคารพไอ้ไรลาวตื้อไปประท้วงไอ้ไรหัวเขากินหน่อกล้วยนะครับไปยิกไป หัวกินหน่อกล้วยประท้วงกับเขากันเออเออเราแล่งกันในเรื่องที่พูดลูก คือปัญญาอาจารย์เดี๋ยวผมให้เพลงนี้ทิปคะแนนต้องมึงอ่านหนังสือพิมพ์มังไหม ของทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นโดยเราไม่คาดฝันโดยเราไม่คาดคิด ว้ายว้ายประเทืองนี่ว่าคือมันเกิดโดยไม่คาดคิด สึนามิขึ้นภูเก็ตมันเคยเขียนจดหมายมาไหม ภูเก็ตจ๋าสึนามิจะไปเยี่ยมนะไม่หนึ่งหนึ่งก็บึบ ยางสิบล้อระเบิดมันกุยบอกคนขับไม่ว่า พ่อขานอหน้าด้านซ้ายยันทนไม่ไหวหนึ่งหนึ่งก็ตึมเขา เพราะมันหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งอาจารย์ปีแล้ว นู่นจะเป็นหนังสือพิมพ์ไทยรัฐครับ พี่เด็กจังหวัดนครสวรรค์จะมาสอบบรรจุเก้าไม่ใช่บรรจุมาสอบเก้ามาเลย ยืนรอรถคนส่งอยู่ติดถารถ มีผู้ชายคนหนึ่งนำตุ้งที่นำตาลมาลูกบ่าวเออควักตุ้งกันลุงอีกเก้าห้องน้ำโอ้ควักเด็กครับ เด็กๆอยากช่วยเหลือสังคมครูสอนให้เป็นคนดีในสังคมรับตุ้งที่น้ำตาลนั้นมาหิ้ว ไม่ได้รู้เลยว่ามีสิ่งผิดกฎหมายเจ้าหน้าที่ก็ตามกดรอยตามข้าวตรวจก่อนปรากฏว่ามีของผิดกฎหมายอยู่ในตุ้งจริง เด็กคนนั้นบอกว่าไม่ใช่กล้องมันเจ้ากล้องเข้าห้องน้ำเจ้าหน้าที่นำไปที่ห้องน้ำไม่มีใครมันไปใช่แล้วจ้าหยัดเหยียดความผิดไอ้เด็กกับผมผู้บริสุทธิ์กับว่างอีจอบชวนกันได้เรื่องว่าเด็กบริสุทธิ์ปีหนึ่งเด็กไม่ได้จอบก้าวมาเลย นี่แหละมึงจำไม่ได้ตองว่ายว่ายปาเทืองนี่ว่า มันไม่แน่ดอกคิดว่าปะนั้นมันเป็นปันนี้ อ๋อการนายแก้วก็ไม่ผิดเลยลูกคือเธอมองในสภาพสังคมไอ้ต้องรู้จักก็ว่าอย่าประมาทระมัดระวังตนครับ ของนายต้องก็ไม่ผิด นายต้องมันมองในทรัพย์ใน เรื่องของวัฒนธรรม ชูทุกอย่างจ้องก้นลูกเอ้ยแต่แรงคนเรื่อง นายทองมันเลี้ยงวัวไว้เพื่อไถนาแต่นายแก้วเลี้ยงวัวไว้ชนวิธีเลี้ยงมันต่างกัน ทุกต่างกูเลย แต่ว่าทุกทำคนเรื่องกันทีหลังทุกต้องตั้งกติกา ว่าการแข่งขันหน่อยไรเป็นเกณฑ์ตัดสินผมบอกแล้วนี่มันไม่กวัง ผมหนาใจอาจารย์ ให้มันใจอาจารย์ผมมีการเที่ยง เออเออเออนายทองกระทุกนายแก้ว